สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแชร์สนั่นคลิปกรรชัยพูดถึงตำรวจไทยแทนใจคนทั้งประเทศที่สุดเป็นอีกหนึ่งคลิปสุดไวรัลที่ถูกแชร์ว่อนและคอมเมนต์สนั่นโซเชียลกับคำพูดของพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้กล่าวบางช่วงตอนในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึงวงการสีกากีตำรวจไทยเอาไว้ว่าจริงๆแล้วตำรวจที่ดีในประเทศไทยก็มีเยอะแต่สิ่งที่พวกคุณทำกันไปในแต่ละเรื่องแต่ละครั้งมันทำให้ประชาชนหมดความศรัทธาและหมดความน่าเชื่อถือพอปลาเน่าตัวเดียวมันเน่าทั้งคลองมันทำให้ประชาชนสังคมเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วกลับมาทำพฤติกรรมแบบนี้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ตอนนี้คดีไหนเป็นคดีปุ๊บทัวร์ลงตำรวจก่อนเลยเพราะตำรวจประเภทแบบนี้มันเยอะและยิ่งทำให้วงการสีกากียิ่งดูแย่หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นซึ่งส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันว่าจริงครับทุกวันนี้แทบไม่มีความเชื่อใจอะไรเลยกับตำรวจไทยอีกท่านบอกว่าถามสำนึกไหมสรุปไหมคะเพราะเงินมันหอมกว่าความยุติธรรมอีกท่านบอกว่าจริงนะเวลาเห็นยูนิฟอร์มมันรู้สึกไม่ดีทั้งๆที่เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้อีกท่านบอกว่าจริงจนไม่แน่ใจว่าเมื่อมีเหตุเราควรจะไปแจ้งความหรือไปแจ้งสื่อดีอีกท่านบอกว่าจริงค่ะมันคือความจริงถ้าวันหนึ่งเราเดือดร้อนเรามีปัญหาเราจะไปพึ่งเขาได้จริงไหมเราจะได้ความยุติธรรมไหมพี่หนุ่มพูดถูกอีกท่านบอกว่าเป็นอาชีพแรกๆที่ไม่ควรมีคนเลวเลยอีกท่านบอกว่าพูดได้ถูกใจมากตอนนี้วงการที่แย่มากคือวงการสีกากีและวงการสีเหลืองจีวรอีกท่านบอกว่าขอบคุณค่ะที่พูดได้กระจ่างชัดแทนพวกเราเป็นต้น
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ